Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมพบกับพวกเราที่เคยผมกับรายการ Rakball Live ผมประจำวันศุกร์ที่ 5 เมษายนนะครับผมนี่ก็เป็นศุกร์แรกนะของเดือนเมษายนนะครับผมก็เตรียมที่จะหยุดเชื่อว่าเราเอ็นเล็กๆก่อนนะ
อ่า ใช่
เสาร์อาทิตย์จันทร์กันไปนะครับวันจักรีนะครับผมก่อนที่อาทิตย์หน้าก็จะ
แล้วก็หยุดยาวเลย
หยุดยาว สงกรานต์กันแล้วนะครับผมอ่ะข้อยังไงก็ขอให้ใครที่เดินทางกลับบ้านนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผมก็เมาไม่ขับแล้วกันนะครับอ่ะวันนี้กับผมป๊อกกี้ครับผม
อืม ข่าวไปเลยครับ
ครับผมแล้วก็มีผลฟุตบอลนะครับแล้วก็ข่าวสารเยอะแยะมากมายมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับก็เริ่มที่ผลฟุตบอลเมื่อคืนครับฟุตบอลยูโรปาลีกนะครับผมก็เป็นรอบก่อนรองชนะเลิศนะครับผมก็มีเตะด้วยกัน4คู่นะก็เริ่มที่
อ่า
ของอังกฤษกันเลยครับเป็นเชลซีนะครับผมก็เมื่อวานนี้ครับเปิดบ้านพบกับเรื่องของรูบินคาซานจากรัสเซียนั่นเองนะครับผมเชลซีก็เพิ่งจะเอาชนะแมนยูมาได้ครับเข้าสู่รอบรองชนะเลิศใน FA ครับนะครับเมื่อวานนี้ก็ใช้ตอเรสครับเป็นศูนย์หน้านะครับผมแล้วก็ผสมผสานตัวจริงตัวสำรองกันตัวจริงตัวสำรองเชลซีก็เหมือนตัวจริงกันแหละ
อ่าก็เหมือนกัน
ผสมผสานกันไปนะก็วันนี้ครับผมเป็นฟอร์มที่ดีมากของเฟอร์นันโดตอเรสเลยนะครับผมก็มายิงให้เชลซีขึ้นนำครับตั้งแต่นาทีที่16เลยนะครับผมจากลูกแบบว่า ซ้ำเข้าไปนะของตอเรสนะล้มไปแล้วนะแต่ก็สัญชาตญาณกองหน้าครับเกี่ยวบอลเปลี่ยนทางอีกทีนึงนะครับผม
อ่าคือนานๆยิงที
ใช่นะจากนั้นครับนาทีที่33นะครับผมก็เป็นทางของวิกเตอร์โมเสสผมมายิงประตูที่2ให้กับเชลซีนั้นทิ้งห่างไป2-0นะครับผมก่อนที่จะหมดครึ่งแรกครับเป็นทางด้านของรูบินคาซานนั้นมาได้จุดโทษนะครับเป็นจอห์นเทอร์รี่นั้นทำแฮนด์บอลนะครับผมก็ทำให้รูบินคาซานนั้นไล่มาเป็น1-2นะครับผมแต่ละครึ่งหลังครับในนาทีที่70ครับก็เป็นทางด้านของเฟอร์นันโดตอเรสคนเดิมครับมาโหม่งให้เชลซีนั้นขึ้นนำอีกครั้งครับเป็น3-1ครับแล้วก็หมดเวลา90นาทีครับผมก็เป็นเชลซีเอาชนะรูบินไปได้3-1ครับก็เก็บชัยชนะมาก่อนนะครับก่อนที่จะไปเยือนรูบินคาซานนะครับผมก็ถือว่า
นะ
3-1 ก็เป็นสกอร์ที่อุ่นใจได้หน่อยละนะ
อ่าสบายสบายละ
นะครับผมมาที่ทีมอังกฤษทีมที่2ครับนั่นคือเรื่องของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับเมื่อวานนี้ครับเปิดบ้านไร้การเยือนของบาเซลนั่นเองนะครับผมอันนี้ถือว่าเกือบตายจริงๆนะครับผมก็เป็นทางด้านของบาเซลครับขึ้นนำก่อนเลยนะครับผมจากทางของสต็อกเกอร์ครับในนาทีที่30จากนั้นอีก4นาทีต่อมานะผมก็เป็นทางของฟาเบียนไฟนะผมมายิงให้ทางด้านของบาเซลนั้นทิ้งห่างเป็น2-0นะครับผมก่อนจะหมดเวลาครับก็เป็นทางของอาเรบายอนะครับผมก็มายิงให้สเปอร์นั้นไล่มาเป็น1-2นะครับผมแล้วก็ครึ่งหลังนะครับผมก็เป็นทางของซิกุซันนะครับผมมายิงตีเสมอให้กับสเปอร์เป็น2-2นะครับผมแล้วก็หมด90นาทีครับก็เสมอไป
เกือบเลย
2-2 ถือว่า ไม่ดีเลยนะสำหรับสเปอร์ครับว่าโดนยิงในบ้าน2ลูกด้วยนะ
ไม่ดีนะ แล้วก็เกเรเบล
แล้วก็ใช่ครับที่ข่าวร้ายคือเกเรตเบลนะครับผมก็โดนย่ำเข้าไปนะที่ข้อเท้านะแต่ก็ยังไม่รู้ว่าอาการนั้นจะเจ็บมากน้อยแค่ไหนแต่ดูจากภาพช้าแล้วท่าทางจะนาน
ใช่
นะเพราะว่าโดนหามออกไปด้วยนะครับผมว่าข้อเท้านี้โดนย่ำแล้วแบบพลิกเลย
อ่า หลายนัดหลายนัดแน่เลย
นะยังไงก็โอ้โหช่วงนี้ช่วงโค้งสุดท้ายด้วยของทั้งพรีเมียร์นะยังไงก็แฟนสเปอร์ต้องรอลุ้นแล้วกันนะครับผลสแกนนั้นจะออกมานานเพียงใดถ้าเป็นระยะเวลา
ใช่
1-2 เดือนนี่คือปิดเทอมเลยนะสำหรับเกเรตเบลนะครับผม
จบเลย
แล้วก็มาที่ทีมอังกฤษอีกทีมหนึ่งครับนั่นคือนิวคาสเซิลนะครับผมวันนี้ครับออกไปเยือนทางของเบนฟิก้านั่นเองนะครับผมก็ทำเซอร์ไพรส์ก่อนเลยครับนิวคาสเซิลนะครับผมก็ได้ประตูขึ้นนำครับนาทีที่ 11 ครับจากทางของปาปิซิเซ่นะครับผมนะแต่แล้วนะครับผมก็เหมือนเป็นการกระตุกหนวกเสือเบนฟิก้าในบ้านดีอยู่แล้วนะครับผม
อ่า ใช่
ก็มาโดนเบนฟิก้าไล่ยิงถล่มเลยครับ3ประตูรวดเลยนะครับผมได้จากนาทีที่ 25 ครับจากด้านของโมเรโนนะครับผมจากนั้นครับนาทีที่ 65 ครับในครึ่งหลังครับก็ทางด้านของเบนฟิก้านั้นได้ประตูที่2ครับจากทางของบริมานะครับก่อนที่ จะได้ประตูที่3ครับปิดท้ายในนาทีที่71ครับเป็นจุดโทษครับจากด้านของออสการ์กาโดเซ่นะครับผมก็ทำให้บาเซิลนั้น
อ๋อนึกว่าออสการ์
เอาชนะนิวไป
นึกว่าออสการ์ของมาเอเชลซี
ไม่ใช่ <laughs> นะเอาชนะไป3-1นะครับผมนะนัดหน้า นิวคาสเซิลต้องไปเล่นในบ้านต้อง 2-0 นะถึงจะเข้ารอบนะครับผมนะ
ใช่ ต้องยิงให้ได้เยอะ
แล้วก็ ใช่นะครับผมแล้วก็อีกคู่หนึ่งนะครับผมเฟเนบาเช่ครับเปิดบ้านก็เอาชนะลาซิโอไปได้2-0เช่นเดียวกันนะโอ้ถือว่าวันนี้
ๆอันนี้ก็บ้านใครบ้านมันนะ
ขนาดนัดแรกก็ยิงกันเยอะแล้วนะสำหรับ
อ่า
ยูโรป้าผมฤดูกาลนี้อ่ะมาที่ข่าวสารบ้างนะครับผมก็เริ่มที่ข่าวดีของทางด้าน เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก่อนดีกว่าครับหลังจากที่คาราคาซังมานานนะกับนักเตะคนนี้ครับสัญญาสำหรับทางด้านของยาย่าตูเร่นั่นเองนะผมกับเกี่ยวกับสัญญาฉบับใหม่นะจะต่อหรือไม่นะเพราะว่าเจ้าตัวนั้นก็บอกว่าอยากจะแขวนสตั๊ดกับ
อ่า เจอตัวเต็ง
แมนซิตี้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีแมนซิตี้นั้นก็ยังไม่ยื่นสัญญาอันใหม่มาให้เลยนะแล้วก็หลายทีมนั้นจ้องที่จะคว้าตัวไปร่วมทัพนะครับผมแต่ก็ล่าสุดนะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเมื่อทางยาย่าตูเร่ผมก็จรดปากกาครับเซ็นสัญญานะครับอยู่กับ แมนซิตี้ต่อไปอีก4ปีด้วยกันนะครับผมก็สัญญาฉบับใหม่นั้นก็จะค้าแข้งไปถึง 2017 เลยนะครับผมแล้วก็พร้อมรับค่าเหนื่อยถึง 11 ล้านปอนด์หรือราว 550 ล้านบาทต่อปีทีเดียวนะถือว่าเยอะมากเหมือนกันนะครับผมนะก็
เยอะมากเลย ก็คงเลิกเล่นเลยแหละนะ
ใช่นะก็อีก4ปีนะก็ นะอายุนามก็33 34นะ
อืม
ก็คงกำลังจะโอเคอยู่นะสำหรับยาย่าตูเร่นะครับผมก็ตอนนี้ฟอร์มนั้นก็จริงๆอ่ะแมนซิตี้ขาดยาย่าตูเร่ไปได้ผมพูดจริงๆใช่
ใช่ตอนนี้ขาดไม่ได้เลย
<laughs> ขาดยาย่าไปนะ
ถ้าขาดนี่
ณเดชน์ร้องไห้เลย <laughs> ไม่ใช่ <laughs> นะมาที่ข่าวหนึ่งนะผมเหมือนเป็นข่าวดีก็ต้องมีข่าวร้ายนิดนึงนะเพราะอันนี้เป็นการลือข่าวลือแต่ก็เป็นการลือที่หนาหูมาโดยตลอดนะครับนั่นคือทางด้านของกัปตันคนเก่งของแมนซิตี้เองครับนั่นคือทางของแวงซองกอมปานีนั่นเองนะครับผมก็มีข่าวมาหลังจากที่โดนเปลี่ยนตัวไปแล้วก็มีปากเสียงกับทางของมาโชนะครับผมนะ ผู้จัดการทีมแมนซิตี้นั่นเองครับก็ล่าสุดครับมีข่าวมานะครับว่าทางด้านของกอมปานีนั้นเตรียมตัวที่จะย้ายออกจากทีมซัมเมอร์นี้แล้วนะครับเนื่องจากไม่พอใจทางด้านของมาชินี่นั่นเองนะครับผม
รู้สึกว่านักเตะแมนซิตี้คนไหนมีเรื่องกับโค้ชเนี่ยจะมีข่าวย้ายออกตลอด
ใช่แล้วก็ไปจริงๆนะ <laughs> อย่างเกตโออย่างเงี้ยนะสุดท้ายก็ไปนะผมกอมปานีนี่
อ่า แต่ที่ไม่ไปนี่เตเบส
เตเบสนะ
เตเบสมีเรื่องแต่ไม่ไป
ก็ต้องรอดู <laughs> นะ ก็ยังไงครับก็เขาบอกว่าทางด้านของกอมปานีครับก็มีหลายทีมนั้นสนใจอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบาร์เซโลนาเอ่ยหรือเรอัลมาดริดแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกนะครับที่ต้องการ คว้าตัวไปร่วมทัพด้วยนะครับผมนี้ก็ต้องติดตามดูครับว่ากอมปานีนั้นจะย้ายหรือไม่ย้ายนะครับผมในฤดูกาลหน้านะ ผมว่าถ้าย้ายไป กัปตันทีมคนใหม่น่าจะเป็นใครเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะครับผม
อาจจะเป็นยาย่าก็ได้นะ
มีสิทธิ์แล้วเพิ่งต่อสัญญาไปนะแล้วก็มีใครคนหนึ่งคือทางด้านของ นัสรีใช่ไหมนัสรีที่ว่ามีข่าว
นาสลีก็มีข่าวว่าจะไปฝรั่งเศส
ใช่นะเหมือนกันอย่างนี้ก็ต้องรอดูครับผมมีอะไรเปลี่ยนแปลงในทัพของแมนซิตี้เหมือนกันพูดถึงแมนซิตี้ก็มาพูดถึงทีมรักอีกทีมหนึ่งนะครับในเมืองแมนเชสเตอร์ด้วยกันครับนี่คือแมนยูเตรียมที่จะทำศึกดาร์บี้แมตช์ในเมืองแมนเชสเตอร์ครับในวันจันทร์นี้ครับ
อ่า
ที่แมนยูพบกับแมนซิตี้ครับในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมก็เป็นข่าวดีของแมนยูบ้างนะครับผมเมื่อทางด้านของเวลูนี่แล้วก็ลาเฟลดาซิลวานะครับผมก็สองนักเตะตัวหลักของทีมนะผมก็สลัดอาการบาดเจ็บออกมาแล้วนะผมก็เตรียมพร้อมที่จะ ลงในแมตช์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมที่เจอกันในวันจันทร์นี้นะครับผมอย่างแน่นอนนะว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันการันตีอยู่แล้วครับว่ารูนี่และราฟาเอลนั้นตอนนี้กลับมาฟิตซ้อมอย่างสมบูรณ์นะผมก็พร้อมที่จะใส่ชื่อตัวจริงนะครับในการที่จะเจอกับแมนซิตี้ในสุดสัปดาห์นี้ด้วยนะครับ
แล้วก็ผู้ตัดสินเกมเนี้ยคือไมค์ดีน
ไม้ดีนด้วยนะเป็นอะไรที่สนุกมาก
อ่า
<laughs> นะ
<laughs> จะถูกใจแมนยูหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> คงไม่ถูกใจแน่นอนนะนี่ก็ต้องรอดูครับแต่อาจจะแข่งดึกหน่อยตี 2นะของคืนวันจันทร์นะครับผมพูดถึง อีกข่าวหนึ่งครับเป็นข่าวดีของทางด้านของอาร์เซนอลบ้างนะก็เป็นข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องนักเตะเหมือนกันนะ
อ่า
หลังจากที่ตอนนี้อะไรนักเตะนั้นเจ็บกันระนาวเลยนะสำหรับอาร์เซนอลในช่วงโค้งสุดท้ายในพรีเมียร์ด้วยนะ
ทั้งเจ็บทั้งฝืด
ใช่นะก็ล่าสุดนะครับผมนักเตะตัวหลักของอาร์เซนอลเหมือนกันครับนั่นคือเรื่องของแจ็ควิลเชียร์แล้วก็ทีโอวอลคอตนะครับผมก็เตรียมตัวที่จะ
สารพัดเลย
return นะผมมาช่วยทีมได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมก็โดยทางด้านของแจ็ควิลเชียร์แล้วก็วอลคอตครับก็ได้รับอาการบาดเจ็บนะตั้งแต่กลางเดือนมีนาที่ผ่านมาเลยนะครับผมก็ถือว่า นะขาดอะไรคนสำคัญไปเลยครับสำหรับ2คนนี้ครับแต่ก็ล่าสุดนะผมก็ทางด้านของอาร์เซนเวนเกอร์นั้นออกมายืนยันนะครับว่าทางด้านของวอลคอตแล้วก็วิเชียนั้นจะมีชื่อในเกมที่จะพบกับนอริชนะครับในวันเสาร์ที่
อ่า
13 เมษายนหรือวันสงกรานต์นี่เองนะครับผมนะก็จะได้2เตะ2คนนี้กลับมาช่วยทีมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในการไล่ล่าอันดับในแชมเปี้ยนลีกนะ ที่จะไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าด้วยนะเพราะว่าตอนนี้มีหลายทีมแข่งขันมากครับเชลซีสเปอร์อาร์เซนอลเนี่ยไล่บี้กันอย่างสุดมันเลยนะในการช่วงชิงอันดับ3อันดับ4นะอันดับ2ให้แมนซิตี้ไปหรือเปล่า
อ่า ไล่อันดับกันอยู่
<laughs> เชลซีก็อยากได้นะอันดับ 2ต้องรอดูกันนะครับผมมาที่ข่าวอื่นบ้างครับผม
<laughs> ไม่แน่ไม่แน่ อ่า มันที่ข่าวของผมก็ มาเริ่มกันที่ข่าวของเลยก็แล้วกัน
อ่า
ก็เป็นทางด้านแอนดี้คาโลของกองหน้าของหงแดงที่ปล่อยให้คุณคอนเวสต์แฮมยืมตัวไปใช้งานก็
อ่า
ตอนนี้เขามีข่าวบอกว่า อยากจะปล่อยตัวละ
อ๋อปล่อยถาวร
ปล่อยถาวรเลยทีมไหนสนใจมั่งก็มีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ17ล้านปอนด์
อ๋อไม่ให้ยืมแล้ว ซื้อมาแพงกว่านั้น
ซื้อมา30ล้านปอนด์จากนิวคาสเซิล
ยอมขายเพียงแค่17 ล้านนะครับ
แต่ยอมขายเกือบครึ่งราคา
ก็ดีกว่าไม่ได้นะเพราะว่าอยู่ก็คงไม่ได้อยู่กับลิเวอร์พูลแน่นอนนะฟอร์มอย่างนี้
ใช่ เพราะฟอร์มก็ไม่รุ่ง
ไม่รู้นะอยู่กับเวสต์แฮมก็เพิ่งจะยิงได้นะแต่ก็ฟอร์ม
ใช่แล้วก็เจ็บด้วยเขาเจ็บบ่อยด้วย
ใช่นะ
แล้วก็หลุดจากทีมชาติอังกฤษอีก
ใช่ด้วยนะ
หลายๆอย่างปัญหารุมเร้ามาก
นิวคาสเซิลก็ไม่เอาแล้ว
นิวคาสเซิลก็ไม่ต้องการแล้วได้เงินแล้วสบายแล้ว
นะยังไงก็ต้องรอดูครับว่าปักป้ายขายแล้ว17
นะ
ล้านปอนด์ที่ไหนสนใจติดต่อยกหูโทรหาลิเวอร์พูลด่วน ขายได้เลย
นอกจากค่าตัว17ล้านปอนด์เนี่ยค่าเหนื่อยยังแพงด้วย
นี่แหละ
ค่าเหนื่อยนักเตะนี่แหละปัญหาสำคัญ
ไอ้17 ล้านนี่ยังโอเคนะแต่ค่าเหนื่อยนี่แหละสำคัญสุดนะ
ใช่ 84,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์
ยังไงก็ต้องต่อรองกันนิดนึง
สโมสรเล็กๆก็ต้องคิดหนักแหละ
ใช่นะครับผม
นะ แล้วก็มาข่าวต่อมาครับก็เป็นทางด้าน โจเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมของเรอัลมาดริดเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยว่า
ครับผม
ฤดูกาลหน้าเนี่ยจะยังไม่กลับอิตาลี
ยังไม่กับอินเตอร์มิลานแน่นอนนะ
จะไม่กลับไป คุมอินเตอร์มิลานแน่นอนแต่
แต่ไม่
บอกว่าในฤดูกาลถัดไปอ่ะมีโอกาสที่จะไปอินเตอร์
อ๋อ นะก็คือยังไม่ใช่เลยวันนี้ในฤดูกาลหน้านี้นะครับผมเพราะว่าหลังจากที่เจ้าตัวนั้นเหมือนแบบออกมาว่า
คือ ใช่ ออกบอก
เตรียมที่จะกลับไปทีมเก่า
ออกบอกว่า เตรียมพร้อมที่จะหวนกลับไปคุมทีมเก่าที่เคยคุมมาแล้ว
มาบางคนก็เล็งไปที่เชลซีเล็งไปที่อินเตอร์
มันก็เลยมีสองทีมก็คือเชลซีกับอินเตอร์
ใช่นะ เพราะว่าปอร์โต้นั้นตัดไปเลย
ใช่
<laughs> นะ
เพราะเก่าเกิน
คราวนี้ก็คือปฏิเสธอินเตอร์แล้ว
ตอนนี้ก็คือปฏิเสธอินเตอร์แต่
แต่ ไม่ปฏิเสธเชลซี
ยังไม่ปฏิเสธแต่
อันนี้น่าลุ้นกันต่อไปนะ
ก็ไม่ได้บอกว่าจะออกจากราชันชุดขาวหรือไม่
ใช่นะ
ก็ยังน่าลุ้น
ก็ยังเป็นคนที่เก็บเงียบตลอดนะต้องให้จบฤดูกาลก่อนแล้วค่อยว่ากัน
<laughs> บางทีอาจจะเซอร์ไพรส์ไปเลยก็ได้ไปคุมทีมแบบ ไม่เป็นข่าวอ่ะ
อ่าก็ว่าไปนะเพราะว่ามีปารีสแซงต์แชร์แมงเหมือนกันนะที่เป็นทีมที่เขาเต็งไว้อยู่เหมือนกันนะ
นะ ใช่
อย่างไรก็ต้องติดตามดู
แล้วมาข่าวต่อมาครับข่าวต่อมาก็เป็นทางด้านสเปอร์
ครับผม
นี้ก็สนใจกองหน้าของโรม่าก็เป็น
อืม
พาโบ ออสวันโด
อืม
กองหน้าทีมชาติอิตาลี สนใจจะซื้อตัวมาร่วมทีมอยู่ที่ก็8 ล้านปอนด์
อืม
เพราะว่า ทางด้าน ออสวันโดหัวหอกโรม่าเนี่ยมีข่าวไม่ค่อยดีกับสโมสร
อืม
เห็นมีเรื่องไปชกต่อยกับรุ่นน้องจนโดนแบน
<laughs> นะ
โรม่าก็เลยอยากจะปล่อยออกจากทีม
เดี๋ยวจะปล่อยหาย แล้วสเปอร์ก็ขอเซ้งต่อเลย
ใช่
อืมนะยังไงก็ต้องรอดูครับว่าข่าวนี้จริงหรือไม่นะเพราะสเปอร์ก็ตัว
เพราะว่าต
ซิลมาแล้วนี่ใช่ไหม
อนซื้อมาจากเอสปันยอลนี่เขาซื้อมาแพงนะ
อืม
17.5 ล้านปอนด์ไอ้ล้านยูโร
แต่เขาว่าเป็นนักเตะที่ฝีมือดีคนหนึงอ่ะแต่ก็อารมณ์ร้อนในสนามเยอะเหมือนกัน
ใช่ แต่เป็นนักเตะเลือดร้อน
ใช่แล้วอยู่อังกฤษนี่บอลแรงๆนี่ไม่เลือดร้อนเลยกัน
ดี ถ้ามาอังกฤษนี่คงจะเดือด
นะเดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกคนหนึ่งนะครับผมมาว่าสเปอร์นั้นถ้าเกิดได้มาจริงไงก็ต้องรอดูแถลงข่าวอีกทีนะครับอ่ะ
แน่เลย นะ ก็ต้องรอดูจบฤดูกาล
ใช่นะอ่ะวันนี้ข่าวสารของเราครบถ้วนนะครับผมก็ปิดท้ายกันเช่นเดิมนะครับผมก็ที่ โปรแกรมนะครับผมวันนี้ก็มีเตะจิ๊บจิ๊บนะเป็นน้ำจิ้มนะครับผมก็มีลาลิกาสเปน1คู่นะครับผมก็เป็นหน้าของกรานาดาพบรีเบติสนะครับผมแล้วก็มีบุนเดสลีกาเยอรมัน1คู่นะครับผมก็เป็นคอฟเฟนไฮครับพบดุสเซลดอร์ฟครับเวลา
โปรแกรมคืนนี้
1:30 แล้วก็ ลีกเอิงฝรั่งเศส1คู่ครับโอลิมปิกมาร์เซย์พบบอกโดครับเวลา 1:30 เช่นเดียวกันนะครับผมมาก่อนที่วันเสาร์อาทิตย์นี้จะเตะกันละนาวนะเช่นเดิมนะครับอ่ะยังไงวันนี้ก็คงหมดเวลาของเรา2คนแล้วอย่าลืมนะครับติดตามข่าวสารเราได้ที่เว็บไซต์ Rakball .net แล้วก็เต็งแชร์ข่าวใน Facebook ของเราครับเพื่อรับเสื้อยืดเท่ๆไปใส่ฟรีๆครับวันนี้คงหมดเวลาของเรา2คนแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่วันพรุ่งนี้กับรายการ
ครับบอล
Rakball Live สวัสดีครับ
ไลฟ์สวัสดีครับ
Thugs and them ballers. Ain't nothing safe when them things start to. Look, man, keep thinking we shook, man. Do 'em like Bethune and Cook, man. You ain't ready for them things to. Look, chump.